รสอะไร
อันนี้รสสตรอเบอรี่นะคะทุก
สตรอเบอรี่โอ
คน้ถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ เรื่อง เปิดรับสมัครตัวแทนยังไงดีเรา
ทำยังไง เอาเลยไหม
คือ พี่ๆพ่อๆแม่ๆทุกคนหลายๆคนที่เป็นแม่ค้าอยู่แล้วนะคะเขาอยากมาขายด้วย คือปกติเราขายเองเราขายดิบขายดีมากขายไม่หวาดไม่ไหวแล้วต้องการคนช่วยนะคะ
ง่าย
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค วันนี้นะคะเปิดรับสมัครตัวแทนสำหรับคนที่ขายเป็น
ขายเป็นและ
และขายปลีกอยู่แล้วนะคะ เอาไปได้เลยนะคะเอย่าวิตามินไฟเบอร์ขอให้ขายเฮงๆปังๆ
แฮะ แล้วแต่สำหรับคนที่แบบไม่มีทุนหรือว่าคนที่แบบไม่ค่อยเก่งเรื่องขายแต่สามารถนำเอาคลิปไปปักตะกร้าได้นะครับ
ใช่ ใช่ใครที่ยังไม่เคยขายของไม่อยากสต็อกไม่อยากแพ็คเองไม่มีทุนนะคะสามารถเอาคลิปของพวกเราเนี่ยไปปักพันธมิตรได้เลยดึงตะกร้าของเราไปปักได้เลยเราให้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์
15เลยไหม
ให้ 15% ไปเลยนะคะเอาแบบจุกๆกันไปเลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับเอย่าวิตามินไฟเบอร์แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
15 เลย